หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร จ่าดาวเหนือตอนพิชิตเนินสกายไลน์ ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของ คิมซากัส เสียงเคาะประตูดังขึ้นลีลาจังหวะการเคาะอย่างนี้พันเอกนอร์แมนจำได้แม่นยำว่าคือใครเขาไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือนเงยหน้าขึ้นจากแฟ้มสายตาวาวโรจน์เห็นอาการปิติอย่างชัดแจ้ง เชิญเข้ามาเลยเร็วผมกำลังคอยอยู่พอดี ร้อยเอกเนลสันให้เป็นงงดูไม่ออกว่าเสนาธิการใหญ่รู้ได้อย่างไรว่าใครคือคนเคาะประตูหรือเป็นคนรับโทรศัพท์เอาแฟ้มมาส่งแล้วก็ว่าไม่ใช่หรือจะเป็นคนที่นัดกันไว้ก่อนก็ไม่เห็นพูดอะไรเอ่ยถึง กระทั่งประตูเปิดขึ้นทุกอย่างจึงซอตอพอซึ่งต้องพิสูจน์ สวัสดีครับ Colonel พันตรีโรเจอร์นายทหารยุทธการเดินนำตามหลังด้วยผู้ช่วยพันตรีคอรินทั้งสองคนผ่านประตูเข้ามาด้วยท่าทางหน้าตาอิดโรยยังกับอดนอนมาแล้วสักสามคืนเสื้อผ้ามอมแมมขาดกระลุ่งกระลิ่งบางแห่งรองเท้าเกลอะกังด้วยคราบดินฝุ่นเนื้อตัวมีแต่เหงื่อไหลไคลย้อยหมักหมมจนดำกร้านหนวดเครายาวรุงรังผมเผ้าเป็นกระเซิงทั้งสองมีสภาพไม่ได้ต่างกันเลยแม้แต่น้อยเสียงแหบพร่ากล่าวทักทายกับสายตาที่ฉายแววแห่งความผิดหวังทำให้พอรู้ว่าอะไรอะไรในใจคงไม่ดีนัก สวัสดีเมเจอร์ทั้งสองผมควรจะพูดว่าดีใจหรือเสียใจดีสำหรับการพบกันครั้งแรกในสามวันที่ผ่านมาเนี้ย ทั้งสองอย่าง Colonel สามารถพูดได้เลยครับแต่ผมต้องการเพียงอย่างเดียวเท่านั้นผมว่าคุณสองคนมาใหม่ๆหากาแฟกล่อมอารมณ์ก่อนเดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่าจะดีใจหรือเสียใจดีไหมไม่จำเป็นครับ Colonel อารมณ์ของผมจะอ่อนไหวหรือกระด้างแข็งไม่ได้อยู่ที่กาแฟหรือแฮมเบอร์เกอร์หรอกครับแล้วมันอยู่ที่ไหนผมว่าให้เมเจอร์คอลลินเป็นคนชี้แจงดีกว่าครับผมขอกาแฟก่อนถ้าไม่เอาเดี๋ยวจะหาว่าขัดศรัทธาผู้บังคับบัญชาโอเคเมเจอร์คอลลินเดี๋ยวผมจัดการเผื่อคุณเอง พันเอกนอร์แมนถึงกับอ้าปากค้างพูดอะไรไม่ออกตะลึงงันกับเหตุผลซ่อนเงื่อนซ่อนปมในอารมณ์ของนายทหารยุทธการเป็นอย่างยิ่ง เขาเป็นคนมีเหตุผลดีเสมอถ้าเป็นเรื่องงานการที่เขาปัดเรื่องให้ผู้ช่วยนายทหารยุทธการพูดแทนเช่นนี้แสดงว่าต้องไม่ใช่เรื่องเล็กแน่สายตาเหลียวตามมองแผ่นหลังขณะเดินไปยังมุมกาแฟด้วยความรู้สึกบอกไม่ถูกกระทั่งพันตรีคอลลินหย่อนก้นลงบนเก้าอี้ตัวข้างหน้าจึงเหลียวกลับมา เมเจอร์คอลลินเกิดอะไรขึ้นคุณพออธิบายให้ผมทราบได้ไหมแน่นอนครับ Colonel ผมต้องรายงานให้ Colonel ทราบแน่เพราะเรื่องทั้งหมดมันคืองานของเรานี่ครับโอเคงั้นเริ่มเลยตรงไหนก่อนดีล่ะครับเริ่มจากต้นไปหาท้ายหรือท้ายมาหาต้นเอาท้ายมาต้นก็แล้วกันดีไหมครับ รู้สึกอารมณ์คุณนี่มันจะดูใจเย็นเหลือเกินนะไม่เหมือนท่าทางจริงๆเลยข้างนอกดูเย็นอย่างกับไฟในนรกเนี่ยครับ Colonel เรื่องนี้มันต้องร้อนครับเย็นไม่ได้เพราะอะไร แพ้เราแพ้สิครับแพ้ยังไม่มีประตูแพ้ยังหมดรูปเลยหมายความว่าไงเล่ารายละเอียดสิผมก็ร้อนพอๆกับคุณแล้วนะตอนเนี้ย เนินสกายไลน์ไม่มีทหารหน่วยไหนเคลื่อนที่เข้าไปได้แม้แต่คนเดียวเรื่องยาวจังเมเจอร์คอลลินเอาสั้นๆหน่อยสิงั้นขอเวลากาแฟก่อนครับขอบคุณเมเจอร์โรเจอร์ เสนาธิการใหญ่ถึงกับหัวเราะเมื่อบังเอิญได้พบกับลีลากวนๆอย่างสองนายทหารยุทธการเขาโดยไม่คาดคิดรู้สึกแปลกใจนิดๆพวกเขาไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อนเขาไปถูกวัตถุแปลกปลอมอะไรนิสัยจึงเปลี่ยนกระนั้นหรือเมื่อเห็นว่าทั้งคู่ยังใจเย็นได้ตนเองเลยต้องเย็นตาม หันมามองร้อยเอกเนลสันแล้วยกกาแฟขึ้นจิบทำท่าโบยบายให้นั่งลงเพื่ออยู่ปรึกษางานกันก่อน บัดนี้สี่นายทหารตำแหน่งสำคัญแห่งกองกำลังสหรัฐอเมริกาประจำประเทศลาวพร้อมหน้ากันอีกครั้งหลังจากชะงักงานเรื่องกาแฟไปชั่วครู่การสนทนาจึงเริ่มขึ้นโดยฝ่ายพันตรีโรเจอร์ว่าเสียเอง คืองี้ครับ Colonel ผมขอแจ้งลำดับเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นเลยแล้วกัน นายทหารยุทธการยกถ้วยกาแฟขึ้นจิบเราเริ่มสาธยายความเป็นไปของเหตุการณ์นับตั้งแต่นักบินม้งนำสปุกกี้ ซี สี่สิบเจ็ด ขึ้นบินทิ้งโลหะสะท้อนคลื่นเลเซอร์เพื่อชี้เป้าให้ บี ห้าสิบสอง เกิดความผิดพลาดอย่างไม่น่าให้อภัยทหารม้งสังกัดนายพลวังเป่าทหารลาวราบอากาศสังกัดนายพลกองแลทั้งสองหน่วยล้มเหลวภารกิจจนแทบละลายถอนตัวออกจากพื้นที่ชนิดไม่เป็นผู้เป็นคนจนมาถึงเรื่องเวียดกงในพื้นที่ซึ่งเรื่องนี้ต้องเกี่ยวพันกับนายทหารการข่าวอย่างร้อยเอกเนลสัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ความสำเร็จหรือล้มเหลวทางด้านการข่าวเห็นต้องให้กัปตันเนลสันเป็นคนชี้แจงซะแล้วซึ่งผมเองก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า วี ซี พวกนี้ยังเหลือรอดอยู่ได้ยังไง พันตรีโรเจอร์ใช้เวลานานพอสมควรสำหรับการลำดับเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดพันเอกนอร์แมนนั่งนิ่งตั้งใจฟังโดยไม่มีการขยับเนื้อตัวไม่ซักถามสอดแทรกระหว่างรายงานไม่ยกถ้วยกาแฟขึ้นจิบสายตามองหน้าคนรายงานสลับมองแผนที่อยู่ไปมาสมองคิดตามไปติดๆเข้าใจทั้งคำถามและคำตอบอย่างกระจ่างแจ้งสุดท้ายต้องหันไปมองร้อยเอกเนลสันด้วยแววตาว่าเห็นด้วยกับข้อสงสัยนี้ นายทหารการข่าวเริ่มขยับตัวหลังจากนิ่งฟังมานานเหลียวมองเครื่องหมายทางทหารที่เพิ่งพลอตลงไปบนแผนที่สถานการณ์เมื่อครู่จึงตอบออกมา การข่าวไม่มีอะไรผิดพลาดหรอกครับเมเจอร์โรเจอร์ Colonel แล้วก็เมเจอร์คอลลินจากสถานการณ์ปะทะที่กระจายอยู่ทั่วพื้นที่รัศมีรอบเนินสกายไลน์สิบห้ากิโลเมตรตอนนี้มันแสดงให้เห็นอย่างชัดแจ้งแล้วว่ามี วี ซี จำนวนไม่น้อยกำลังเคลื่อนไหวเพราะฉะนั้นหากจะมี วี ซี บนเนินสกายไลน์จึงไม่ใช่ของแปลกหรือเป็นสิ่งเป็นไปไม่ได้ความผิดพลาดหรือว่าล้มเหลวครั้งนี้มันเกิดมาจากนักบินม้งมือไม่ถึงบวกความประมาทของทหารลาวทั้งสองชุดนั่นต่างหาก แต่เราไม่เคยรู้ล่วงหน้ามาก่อนเลยว่ามี วี ซี จำนวนไม่น้อยอยู่บนสกายไลน์ เมเจอร์โรเจอร์เมเจอร์จะให้ผมจำเพาะเจาะจงพิกัดที่ตั้ง วี ซี ลงไปตรงๆเลยนั่นแหละครับคงไม่มีฝ่ายข่าวคนไหนในโลกนี้ทำได้หรอกยกเว้นเสียแต่ว่าไอ้ วี ซี เป็นคนรายงานมาหาเราเสียเองการมีข่าวปะทะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็แสดงชัดแล้วว่ามี วี ซี อยู่ไม่ใช่เหรอในเมื่อรอบนอกมีได้ทำไมรอบในรัศมีป้องกันที่ตั้งจะไม่มีเล่าอืม ถ้างั้นความผิดพลาดขั้นต้นเกิดมาจากไอ้นักบินม้งนี่เองแน่นอนเมเจอร์โรเจอร์ถ้าโลหะสะท้อนคลื่นเลเซอร์ลงตรงเป้าหมาย บี ห้าสิบสอง คงทิ้ง bomb ลงตรงกลางเป้าหมายได้แล้วก็ถ้าทหารลาวไม่ประมาท ข่าวภาพถ่ายทางอากาศล่ะ มีมาตลอดเวลาเป็นระยะระยะ ทั้งจากดาวเทียมจารกรรมทางทหาร จากเครื่องบินถ่ายภาพกลางวันกลางคืน เราวิเคราะห์ข่าวตามหลักฐานที่ได้รับเสมอ ข่าวดักฟังวิทยุล่ะ แน่นอนเมเจอร์โรเจอร์ ทุกวันนี้เรายังทำอยู่แล้วก็ทำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย แทบจะพูดได้เลยว่าไม่มีความถี่คลื่นไหนรอดจากเครื่องดักฟังของเราไปได้แม้แต่คลื่นความถี่เดียว ข้อนี้ผมรับประกัน แล้วข่าวทำไมถึงยังผิดพลาดอยู่ ข่าวไม่ได้ผิดพลาดหรอกครับเมเจอร์โรเจอร์ การปฏิบัติการรบผิดพลาดเองต่างหาก ทำไมเมเจอร์ไม่มองประเด็นที่ว่าทหารลาวไม่ว่าชุดไหนๆก็ล้วนแต่รบแบบสบายๆตามสไตล์ลาวๆทั้งนั้น ทุกชุดทุกหน่วยมีแต่ความประมาท ปฏิบัติการด้วยความคึกคะนอง กล้า บ้าบิ่น อย่างคนขาดสติ ศักดิ์ศรีฝีมือ วี ซี มันสูงกว่าแค่ไหน ยิ่งถ้าเป็นหน่วยรบพิเศษดักกงด้วยแล้ว ดักกงคนเดียวมันสามารถรบกับลาวมงได้มากกว่าสิบคนด้วยซ้ำ ถึงงั้นก็เถอะ พื้นที่ปูพรมกว้างขวางกินเนื้อที่ครอบคลุมภูเขาเป็นลูกๆ ไม่น่าเชื่อเลยนะว่า วี ซี สามารถหลบรอดอยู่ได้ เท่านั้นไม่พอยังออกมาซัดลาวซัดมงจนหงายหลังไปตามๆกัน นี่ผมหมายเอาแต่ วี ซี สกายไลน์เท่านั้นนะ ไม่ได้คิดรวมกับพวกอยู่ตามวงนอก ถ้าจะว่ากันเรื่องนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของเมเจอร์โรเจอร์เองนั่นแหละครับ เป็นเรื่องทางยุทธการแล้วไม่ใช่เรื่องของการข่าว สองนายทหารถกเถียงกันด้วยเหตุด้วยผลถึงความจริงและความเป็นไปได้ตามสถานการณ์รบจริงๆ ต่างคนต่างมีประสบการณ์รบกับเวียดกงมานานพอๆกัน ทั้งคู่จึงคุยกันรู้เรื่อง เหมือนคนพูดหรือร้องเพลงภาษาเดียวกัน นายทหารยุทธการเป็นฝ่ายยอมจำนน หันมาทางพันเอกนอร์แมนอีกครั้ง Colonel คิดยังไงกับความล้มเหลวในเชิงปฏิบัติการครั้งนี้บ้างครับ ใช่แล้วเมเจอร์โรเจอร์ แคปตันเนลสันพูดถูกทุกอย่างทั้งเหตุและผล ต่อไปเนี่ยเรามาช่วยกันคิดหาวิธีการปฏิบัติกันแบบใหม่ๆดีกว่า ทำอย่างไรจึงจะหาทหารหรือชุดปฏิบัติการที่มีวินัยในการรบที่ดีกว่านี้ ใช้กำลังทหารราบทางภาคพื้น ปืนใหญ่ รถถัง หรือว่าการโจมตีทางอากาศดีล่ะครับ มันก็ได้ทั้งนั้นแหละ อย่างใดอย่างหนึ่งหรือสองอย่างสามอย่างหรือทั้งหมดผมก็ไม่ขัดข้องหรอก ใช้ทหารอเมริกันของเราโดยเฉพาะได้ไหมครับ อืม ที่เมเจอร์โรเจอร์พูดมาเนี่ย แคปตันเนลสันพูดมาก่อนแล้ว ปัญหาทั้งหมดมันอยู่ในแฟ้มนี้แล้ว ปัญหาอะไรเหรอครับ ปัญหาการใช้กำลังทางทหารเข้าทำการรบน่ะสิ หมายความว่าไงครับ Colonel หมายความว่าเราสามารถใช้กำลังทางทหารของชาติไหนได้กี่เปอร์เซ็นต์ในแต่ละภารกิจนะสิ สำหรับเป้าหมายสกายไลน์ ทางรัฐบาลเรากำหนดให้เราใช้ทหารอเมริกันได้ไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำลังทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นตัวเลขสุทธิจริงๆได้เท่าไหร่ครับ คิดไม่ถูกหรอกเมเจอร์โรเจอร์ นอกจากว่าเราจะได้รู้ยอดกำลังทหารทั้งหมดซะก่อน แล้ว Colonel กะจะใช้คนสักเท่าไหร่ล่ะครับ อืม ลาวสักพัน ม้งสักพัน ไทยสักสามร้อย คุณคิดว่าเพียงพอไหม พอครับ ถ้าทุกคนตั้งใจรบอย่างจริงจัง ไม่ใช่ทำเล่นๆแบบนี้ โอเค ถ้างั้นคุณกำหนดตัวบุคคลหรือว่าหน่วยทหารอเมริกันของเราสิ ควรใช้ใคร จำนวนคน จำนวนอาวุธในอัตรา อาวุธสนับสนุน หรือต้องมีอย่างอื่นถ้าจำเป็น ครับ ได้ครับ Colonel กำลังทหารของเราไม่มีปัญหาหรอกทุกคนพร้อมอยู่แล้ว อาวุธทุกชนิด ปืนใหญ่ รถถัง เครื่องบิน แต่สิ่งที่ผมต้องการเสนอแนะ แล้วก็อยากให้เข้ามาร่วมในภารกิจอย่างที่สุดก็คือ คืออะไรเมเจอร์โรเจอร์ นอสตา นอสตากับทีมงานของเขาครับ Colonel โอเคผมเข้าใจแล้วแล้วก็แน่ใจด้วยว่าคนคนนั้นน่ะต้องทำได้แต่ตอนนี้เขาอยู่ระหว่างลาพักไม่ใช่เหรอใช่ครับแต่เมื่อมีความจำเป็นเราก็น่าจะขอให้เขากลับมาก่อนกำหนดได้นี่ครับเขาจะยอมเลยนั่นมันสิทธิ์ของเขานะเมเจอร์ยอมสิครับถ้าคอมมิชชั่นสูงพอโดยเฉพาะถ้าเราปล่อยให้ วี ซี ยึดครองสกายไลน์เนิ่นนานไปกว่านี้หรือรอจนกว่าจะครบหนึ่งเดือนที่นอสตากับทีมงานกลับมาผมว่าเนินสกายไลน์คงกลายเป็นป้อมนาวโลนที่ไม่มีใครเข้าตีได้สำเร็จแน่เมเจอร์โรเจอร์มั่นใจขนาดนั้นเลยเชียวเหรอครับผมมั่นใจมั่นใจแสนเปอร์เซ็นต์เลยเรารู้อยู่แล้วนี่ครับฝีมือการดัดแปลงที่ตั้งของ วี ซี มันร้ายกาจแค่ไหนชั่วคืนเดียวมันสามารถสร้างอุโมงค์ได้ยาวเป็นกิโลกิโลแบบนี้เห็นที่จะรอไม่ได้ซะแล้วล่ะครับจริงๆข้อนี้ผมเห็นด้วยถ้างั้น Colonel ต้องหาทางเอาตัวเขากลับมาก่อนกำหนดให้ได้นะครับโอเคงั้นผมจะรับปากคุณแต่ก็ไม่ยืนยันนะว่าต้องสำเร็จเพราะคนอย่างนอสตาคุณก็รู้เขาคือมนุษย์นักเหตุผลคนหนึ่งเหมือนกันอะไรที่ไม่ชอบมาพากลเขาไม่เล่นด้วยเป็นอย่างเด็ดขาดแต่กรณีนี้ผมว่าเขาคงยินดีครับแต่ Colonel ต้องไม่อั้นค่าคอมมิชชั่นนะครับแน่นอนผมไม่อั้นอยู่แล้วโอเคแล้วผมจะจัดการให้วันนี้พรุ่งนี้เลย